เอ้า ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านตะแบกครับผม บ้านตะแบก ฝนตกครับ แต่บ้านกรวดไม่ตกเลย บ้านกรวดมาปรอยๆ มาคนเดียวครับ วันนี้ รถน้ำแข็งมาส่งน้ำเอาหรือเปล่า เพื่อจะมาเอารถตู้คันนี้นะครับ เอารถตู้คันนี้เราจะไประยองกัน จะเดินทางไประยองครับ ไปทะเล ไม่รู้ว่าระยองไปทางไหน ยังหาทางไปไม่เจอเลย ก็รถคันนี้ก็จอดนานแล้วครับ ผมเคยเอาไปแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อก่อนเป็นป้ายเหลืองครับ ตอนนี้เป็นป้ายดำ เอ้ย เป็นป้ายฟ้า ก็นี่ครับ เดี๋ยวเราจอดนานครับ แบตถอดออก เดี๋ยวเราก็จะทำการใส่แบต แล้วก็เราจะเดินทางไป พาลูกพาหลานไปเที่ยวครับผม ไปเที่ยวทะเล ยานพาหนะก็คือรถตู้คันนี้แหละครับ ก็ขับไปเรื่อยๆ ครับ เครื่องไม่แรง เครื่อง 2,000 2,500 ก็ไป เรามาอยู่บ้านตะแบกกันครับ มาอยู่กับคอกวัว ใครสนใจก็มาดูได้ครับ วัวครับ ขายครับ ขาย ขาย นี่ โอ้ ดูคอกเดียวนี้จะปล่อยไหมนี่ ปล่อยไหม วัวนี่ปล่อยไหม ไม่ จะปล่อยออกไปหากินน่ะ ไม่ปล่อย ขังไว้ทั้งวันเลย ก็นี่ครับ ตัวผู้ตัวนี้ครับ นี่กำลังมองมาทางที่ผมนี่แหละ ใครสนใจมาดูได้เลย ตัวผู้ครับ ราคามาคุยกันเอาแล้วมาสืบหาเอาเองเลย อยู่บ้านตะแบกครับ นี่ ราคาได้สักเท่าไหร่ดีตัวผู้ตัวนี้ FC ก็บอกผมด้วย ตัวผู้ตัวเนี้ยที่กำลังหันมาเนี่ย ตัวขนาดเนี้ยได้อยู่ไหม 30,000 40,000 พอได้ไหม <laughs> นี่ แต่ก็กี่ปีแล้วก็ไม่รู้เนาะ แต่ผมว่าได้อยู่นะ นี่ครับ เราเอารถฟอร์ดมาจอดไว้นี้ เราก็เอารถตู้ไป เอารถตู้กลับ เอารถตู้ พรุ่งนี้เราก็ออกเดินทางครับ พี่จะพาน้องไปเที่ยวทะเล ไปดำดูปะการัง ใช่ไหมดอก ก็ว่ากันไปเนาะ โอ้ ดีแล้ว ขยาย นี่ โล่งเลย เมื่อก่อนมาเนี่ยต้นกล้วยเต็มไปหมดเลย แต่ทุกวันนี้ต้นกล้วยหายหมดแล้ว สงสัยเอาไปปลูกข้างหลัง <laughs> อย่าเพิ่มหัวเราะ เอาไปปลูกข้างหลังครับ พอดีได้ที่เพิ่ม 1 ไร่ นี่ก็ถมดินครับ นี่ ไม่ใช่ธรรมดา ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาเอารถตู้ไปเที่ยวครับ บ๊ายบายครับผม